คือว่า ไอ้การทำคลองใหญ่ของช่างนะที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้าง100 เมตร ไม่ต้องบวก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 กันให้เป็น100 เมตร นะครับ อย่างที่ฟ้องว่ายังต้อง
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบ
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล ถ้าไปทำหมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อ ให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับ ที่เมื่อไม่มีหมู่บ้าน อันนี้เป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราฝรั่ง แล้วก็ในทางเศรษฐกิจเราต้อง บรรทุกมาแบกมา ถึงนี่ก็เสียค่าขนส่ง ไม่นับถึงกำไรของใครอะไรต่างๆถึง เราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้ อื่นช่างข้าวต้องปลูก เพราะอีก20 ปีข้างหน้าประชากรอาจจะ80 ล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวจะไม่พอเราจะต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมขายนา คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้จะข้าวปลูกในเมืองไทยสู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูกอยู่ดี ทีนี้ เราเหยียบอีก เรานี่เราเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นสูงตรงนี้ ขึ้นสูงสองเท้า ดรเขาบอกเอ๊ะนี่มันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำ แทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละ3 ครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่3ก็หมายความว่าหลังจาก9 เดือน มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้น นี่มันเริ่มมีเม็ด ทำเหมือนมีเม็ด มัน ไม่เลวลงนะ น้ำนี่มา ลงมามากกว่าที่เราจะ ระบายได้ แต่ น้ำที่ลงมานี่จำนวนน้ำที่ลงมานี่ลบจำนวนที่เราระบายออกก็เหลือจำนวน น้อยลง น้อยน้อยกว่าเดิม น้ำที่นี่ก็ค่อยๆขึ้น น้ำข้างบนหมดแรงแล้ว ภายใน2 วัน 2 วัน 3 วัน น้ำมันหมดแรงแล้ว2 วัน 3 วันน้ำนี่เต็ม น้ำนี่เต็มปล่อยน้ำ ตรงนี้เต็มที่ น้ำตรงนี้ก็ยังเต็ม